ครจเจริญชันหนึ่งสองสามสี่นั่งสมาธิณนะที่ใดผู้เจ้าบอกสถานที่นั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์จเจริญแน่นอนลุ่งเหลืองแน่นอนอยากให้ร้านค้าเราค้าขายดีลุ่งเหลืองจเจริญสมาธิที่ร้านค้านะเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์เดี๋ยวลูกค้ามาเองสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมและกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันคือสมาธิ8ระดับ ูเจ้าตรัสไว้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปปฐมฌานทํำยังไงแค่ละอกุศลให้ได้อกุศลสา,ามอย่างการพยาบาตเปลี่ยดเบียนยมละให้ได้รีบละรีบทิ้งนะแล้วมาตั้งจิตไว้ในกายลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งผู้เจ้าบอกพิกขูทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พิกุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ทำแค่นี้